สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับ LOL Mobile นะคะ เพิ่งเปิดวันนี้เลยเนาะ ก็ต้องเล่นอารีสิคะ เป็นกระเทยอ่ะ เป็นกระเทยมันก็ต้องเล่นตัวนี้นะคะ แต่เหมือนมีคน อยาก mid lane อ่ะ แต่ฉันอยากเล่นอารีอ่ะ ขออารีได้ไหมคะ เล่น Miss Fortune ก็ได้ค่ะ อ้าว ล็อกไปละ โอเค เราก็จะเล่น Miss Fortune นะคะ
Fortune doesn't favor fools.
เมนเก่าเราเองนะคะ ก็ของที่ใช้ก็ตามระบบเลยค่ะ แล้วก็มีจัดของนิดนึง แบบเอาของแบบใน PC เลยนะคะ จะได้แรงๆ พวกเจาะเกาะอย่างเงี้ย โจมตีจุดตายนะคะ skin ที่เข้ามาก็สวยอยู่นะว่าไป แต่มันยังดูไม่จุใจค่ะ มีโซน่า มีคนหยิบโซน่ามาด้วย แต่เหมือนจะเป็นบอทนะคะ หรือเปล่าเอ่ย อันนี้กดแบบปกตินะคะ ไม่ได้กดแบบห้องบอทเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอบอทด้วยไหม หนีจากคอมที่โหลดหน้าโหลดนานก็ยังต้องมาเจอในมือถือเหรอคะ แต่ก็ถือว่าไวกว่าคอมนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราก็จะมี Aurelion Sol นะคะ อีมังกือเนาะ แล้วก็มอไฟ แล้วก็มีฟิโอล่าก็มาซี่นะคะ ซึ่งมาซี่เป็นป่าเนาะ มอไฟน่าจะไปซับให้เรานะคะ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไร เพราะไม่มีใครหยิบซับมาเลย
I've got a good feeling about this.
ลืมซื้อของใช่ไหมคะ ฟิโอล่าซับเหรอ ว่าไป เนี่ยมันไม่มีใครเล่นซับเลยอะ
Not a problem.
ในเวอร์ชั่นมือถือนะคะ ก็ของ Miss Fortune เล่นง่ายขึ้นนะคะ เพราะปกติถ้าในคอมเราก็ต้องเป็นเล็งๆตัวนะคะ แต่อัน เนี้ยถ้ายิงตัวไหนอะค่ะ
How do you like my guns? Shot.
ยิงตัวอะไรก็ได้ ถ้ามันเขาเรียกว่าศัตรูอยู่ด้านหลังมันก็จะโดนเลยนะคะ ไม่มีเงื่อนไขว่า
Don't.
เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่มีเงื่อนไขที่แบบมีเป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือยิงไปเลย เนี่ยมันจะเด้งไปเองนะคะ มีห้าวค่ะฟิโอล่า
Step two.
เนี่ยค่ะ มันจะยิงเองเลย
Strike quickly.
เอาเลยค่ะ โอเค ได้ first แล้วค่ะ แล้วก็ได้ double kill นะคะ สวยมาก
No prey, no pay.
โอเคค่ะ สวยมากค่ะพี่สาว
Not a problem.
ยังไม่ยิงป้อมนะคะ ขอฟาร์มก่อน เห็นมาเล่นง่ายมาก Miss Fortune
I always
แรงด้วยนะคะเนี่ย
set sail.
meta น่าจะเป็น Miss Fortune นะคะสำหรับ patch นี้ ถ้าเขายังไม่ nerf นะ เพราะมันแรงจริง เดี๋ยวยิงให้ดูอีกรอบ ดู damage แรงไหม cooldown ไวด้วยนะคะ แต่ก็แลกมากับมันกิน mana
Don't get caught.
ไปค่ะฟิโลค่ะไปเลยค่ะฟิโอล่า เอาก็มาดิค่ะ จิ้มกีมันค่ะ นั่นแหละค่ะ สวยมาก
No prey?
ทำดือค่ะพี่สาว เราจะรอกลับไปซื้อของทีเดียวเลยนะคะ โอเคได้ละชิ้นหนึ่ง โอเค ฟาร์มเสร็จแล้วกลับค่ะ
Got dangerous eyes. I like that.
รอ ของแบบ PC เลยนะคะ เนาะ แต่ว่ามันไม่มีให้กดใช้นะคะ ก็คือมันติดตัวไปเลย ไอ้ดาบอันเนี้ยค่ะ โยมู
Set sail!
ฟิโอล่านี่ไล่ไปแกงทุกเลนเลยนะคะ
I
เดอร์ค่ะ โอ้โดน เป็นไงล่ะ เจ็บไหม
Don't get cocky.
โอ้ มาเมื่อไหร่อ่ะ ฟิโอล่า เธอจะขิดนะคะ ระวังขิดนะคะ โอเค ulti ไปเลยค่ะ ได้แน่นอน สวยค่ะ
Set sail!
สุดปัง ปังปังปังปี้ ยิงค่ะ ยิงค่ะ โอเค skill เหมือนในคอม
Guns blazing.
นึกว่าจะมีแบบ อ้าวหล่อนยืนให้ป้อมตีทำไมคะ
Don't get cocky.
เดี๋ยวขิดนะคะ แล้วก็รองเท้านี่มันจะออกแนวของ spell นะคะ แบบ teleport อย่างเงี้ย spell ก็จะไม่มี spell teleport นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของรองเท้าแทน เออ หล่อนเดินเข้ามาอย่างนี้ได้เหรอ เอาได้ก็ได้อะ โอเคอะ โอเค สวยค่ะ เห็นไหมเราแรงมาก meta น่าจะเป็น Miss Fortune นะคะ เพราะมันหลบได้ค่ะ
The fun begins.
แต่แค่ มันต้องยืนแบบยืนข้างๆเยื้องๆอย่างเงี้ย ใครมาลากเหรอ โอเค เราไม่อยากสู้เท่าไหร่นะคะ มันเบิร์ดแรงนะ
Don't get cocky.
กลับดีกว่า มานาหมด
Killing Dangerous eyes.
ของ ชิ้นต่อไป ก็คือดักเบดนะคะ
I like that.
Rampage.
นะคะ แรงนะ ว่าไป
Ally slain. Shut down.
จะกลับเลนนะคะ
Engage.
แล้วก็จะอัพ skill 1 2 นำ
Set sail!
เนี่ย ส่วนของรองเท้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย มันจะออกเป็นแบบของกลางแล้วก็ของใหญ่
Killing spree.
เนี่ยค่ะ ของใหญ่ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ นาฬิกาอมตะอะไรอย่างเงี้ย
Enemy turret destroyed.
ไอของฮิวของซับที่เป็นวงอันใหญ่อะค่ะ โอ้ เจ็บ แต่เจ็บนิดเดียว
Rampage.
นี่โดนด้วยนะเนี่ย
Rampage.
เกลียดอะมันโป๊กอะ โอ้ยิงว่าวไปหนึ่ง
Set sail!
เป็นไงล่ะ เจ็บไหม
Guns blazing.
โอ้โคตรแรงเลยอะ
Ally slain.
เมื่อกี้เห็น damage ไหมคะ
Enemy slain.
แรงมาก แรงจริง
You are unstoppable.
เราจะไม่สนใจ
Enemy double kill.
เลนไหนนะคะ นอกจากเลนเรา
Ally slain.
เราจะฟาร์ม
Not a problem.
Shut down.
มาสิ เดินเข้ามาใกล้ๆเร็ว กลัวดิ
I always shoot first.
หรือว่าเป็นบอท น่าจะบอทแหละ เดินงึกงักอย่างเงี้ยนะคะ
Don't get cocky.
ไงโอ้มาแก้แค้นเหรอ
Unstoppable.
ไง มาเป้า ยิงไปเลยค่ะ ไม่โดน เกินระยะนะคะ
Wait.
The Rift Herald has fallen.
โดน ค่ะ นี่ไงครึ่งหลอด เห็นไหม
Not a problem.
โคตรแรงเลยอะ ดูสิ
You're dominating, dominating.
โอเค แล้วก็ปิดด้วยอันตินะคะ สุดปัง เราอาจจะเกิดด้วยแหละค่ะ damage ก็เลยแรง เพราะฝั่งตรงข้ามก็คือไม่ไหวแล้ว กลับไปออกของก่อนนะคะ
Godlike. Enemy turret destroyed.
Set sail!
รองเท้าชิ้นใหญ่ที่ออกของ ADC ก็จะเป็นล้างสถานะนะคะ ล้างสถานะทั้งหมดแล้วก็เป็น clean นะคะ
Enemy slain.
spell clean อ่ะ อันนั้นเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหม อามูมู
Bang!
อามูมู มาไหม เข้ามาสิคะ ยิงหน้าแหกเลย โอ้เพื่อนเข้าแล้วนะคะ ก็เข้าสิคะรออะไรเอ่ย
Enemy slain.
เอาค่ะ ไปค่ะ อุ้ยผิดหมู่นะคะ อะไรอ่ะ ทักทำอะไรเอ่ย เป็นไงล่ะ ผิดเลยนะคะ เราจะแฟดยิง <laughs> โอ้ยยิงว่าว เขินเลยอ่ะ โอเคได้
You're legendary.
โอเคขอลาหน่อยนะคะ ทีมศัตรูขอยอมแพ้แล้วค่ะ 1 กลุ่ม ก็ชนะง่ายๆนะคะ ถ้าใครคิดจะเล่น ADC แต่ไม่รู้ว่าเล่นตัวไหน ก็แนะนำให้เล่น Miss Fortune นะคะ เพราะนางแรงเนาะ skill ก็ ถึงเครื่องเลยค่ะ ถึงพริกถึงขิงเลยนะ โอเคก็สำหรับการรีวิวเล่น Miss Fortune ก็ เพียงเท่านี้ละค่ะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ